วันนี้ฝนตก ไปทำงานเช้าฝนตกแต่เช้าแต่ตกไม่มาก ลงยูเทิร์นมา ก็ไม่น้อยนะถนนเปียกเลยรถกำลังติดเลย รถพนักงานกำลัง วิ่งไปรับพนักงานแถวประตูน้ำพระอินทร์ ผ่านวลัยมา ราชภัฏวลัยอลงกรณ์ คู่ขนานมาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้กำลัง ก่อสร้าง วางท่อประปา นี่ครับด้านซ้ายมือโรงเกลือ มาร์เก็ตนวนคร ของกินของใช้สอง มือสองเสื้อผ้ารองเท้า มาช่วงเย็นนะครับโดยเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ของจะเยอะคนจะเยอะมาก หมู่บ้านเอื้ออาทรพระอินทร์ มีเซเว่นอยู่ด้านหน้านะครับ ฝนตกถนนเปียกเลยครับไม่น้อยนะครับไม่น้อยเช้านี้ ร้านอาหารปราสาททอง อยู่มานานแล้ว รถผมจะเบี่ยงออกฝานะครับเพื่อ ความสะดวกความรวดเร็วในการ วิ่งไปบริษัท เพราะคู่ขนานจะเป็นพวกรถบัสใหญ่ๆที่ แวะรับพนักงานย่านพระอินทร์ไปเรื่อยๆ พนักงานจะยืนรออยู่แถวหน้าตึกแถว บนสะพานรถก็จะมีแวะมารับกัน แต่ไม่มีปัญหารถติดทุกวันช่วงตรงนี้นะครับ แถวนี้แถวซ้ายมือเนี่ยโอ้ยคนทั้งคนงานทั้งแม่ค้าทั้ง รถแท็กซี่รถพนักงานในจอดกันเต็มไปหมด ซ้ายมือเป็นตลาดพระอินทร์ ตลาดสดครับ เลยมาก็สะพานลอย เป็นสถานีจอดรถผู้โดยสารอยู่ตรงกับ อนามัยพระอินทร์ รถผมวิ่ง เลนทางด่วนดีกว่าเพราะว่า คู่ขนานรถติด เพื่อความรวดเร็ว วันนี้ฝนตกจริงๆวันเฉลิม พระชนมพรรษาราชินีองค์ใหม่ ครับวันนี้ก็ให้ดูแค่นี้นะครับ ช่วงนี้ฝน จะตกช่วงเช้าซะแล้วเมื่อก่อนตกช่วงเย็น สวัสดีครับ